นางสวยมากเลยเนี่ย โอ้โห เราจะตัดรากออกนะคะ เพราะว่าเอาไว้ปีหน้าเนาะ เอาไว้ปีหน้าให้เขาแบบสวยๆ ให้เขาเกิดมาอีกนะคะ โอ้นี่ดอกที่สองนะคะ วันนี้เพื่อนๆ งามขนาดเลยอู้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ดาไทยแลนด์ตะลุย UK มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ดาจะพามาเที่ยวในป่ามาชมบรรยากาศนะคะพี่น้องเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ดาจะเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ เพื่อนๆมากันหลายคนนะคะเขาบอกว่าพี่ดาเห็ดออกแล้วพี่ดาต้องมาชมบรรยากาศมากินข้าวป่ามาหาเก็บเห็ดกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลุยกันซิว่าพี่ดาจะได้เห็ดหรือเปล่า เพราะว่า เห็นแต่ว่าอเมริกา สวีเดน นอร์เวย์ เยอรมนี ฝรั่งเศสเขาเห็ดเขาออกกันหมดแล้วนะคะ แต่อังกฤษยังไม่ออกเลยนะคะเขาบอกว่าเริ่มออกแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ดาก็เลยบอกว่าเออมาก็มานะคะมากินข้าวป่าด้วยห่อข้าวมากินนำพี่น้อง แล้วก็มาหาเก็บเห็ดด้วย ถือว่ามาสูดอากาศในป่านะคะ นี่ก็คือป่าเห็ดนะคะ พี่น้องเนี่ยข้างหลังนี่นะคะ ที่พี่ดาจะเข้าไปนะคะ เดินลุยลุยลุยไปแบบนี้เลยนะคะ เดินทะลุไปนู่นแล้วเขาบอกทางนู้นอ่ะป่าเห็ดออกแล้ว เยอะด้วยนะคะ โอเคค่ะเรามาลุ้นกันด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้พี่ดาจะได้เห็ดบ่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ อากาศก็หนาวฝนก็ตกมาพี่น้องมานี่แบบสมบุกสมบันเลยนะคะ ว่าจะได้เห็ดหรือว่าจะไม่ได้นะคะเขาบอกว่ามันเพิ่งออกนะคะ เราอิจฉาประเทศเพื่อนๆประเทศอื่นแล้วนะคะ เพื่อนๆของเรานะคะครูตะวันนะคะ สวีเดน หรือว่าเพื่อนอยู่อเมริกา หรือว่าอยู่ฝรั่งเศสเยอรมนีเห็ดออกหมดแล้วได้อพี่น้อง แต่ว่าอังกฤษยังไม่ออกเลยนะคะ วันนี้นะคะได้เวลาของพี่ดาเลยนะคะพี่ดาต้องมาลุยแล้วนะคะ ต้องมาหาเก็บเห็ดแล้ว ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ ฝนก็ตั้งเข้ามาแล้วพี่น้องหนาวก็หนาวด้วยนี่นะคะเออนะ วันนี้ใส่เต็มยศมาเลยนะ เผื่อว่าฝนตกมานะคะ โอเคค่ะ ไม่พูดมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันเลย เดี๋ยวเราไปลุยกับพี่ดาเลยนะคะ ไปเลยค่ะ โอ้ยดอกนี้สวยมากเลยพี่น้องโอ้ยนางสวยเลยอุ้ยอบอวบนี่โอ้ยมาแล้วนะคะ สวยๆอ่อนๆเลยพี่น้องป้าดเถอะเอาแล้วมึง กำลังงามเดี๋ยวตัดออกก่อน เพราะว่าเราจะต้องเอา รากทิ้งไว้ เราจะเอาแต่ดอกนี้ไปนะคะ โอ้โหคำใหญ่ๆเลยแหละดอกนี้พี่น้องโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนปะแหกมันแล้วแหกมันแล้ว ดอกแรก ดอกแรก ดอกแรกแหกมันแล้วงานนี่ นี่ ดอกใหญ่ๆเลย ดอกตูมๆแทน ซูมมาใกล้ๆเลย นี่ โอ้โห เราจะไม่เอารากไปนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมาก นางสวยมากเลยเนี่ย โอ้โห เราจะตัดรากออกนะคะ เพราะว่าเอาไว้ปีหน้าเนาะ เอาไว้ปีหน้าให้เขาแบบสวยๆ ให้เขาเกิดมาอีกนะคะ โอ้นี่ดอกที่สองนะคะ วันนี้เพื่อนๆ งามขนาดเลยอู้ เย่ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะ เข้าป่านะคะ มาเข้าป่ามาเจอป้าตุ๋ยป้าปุ๋ยนะคะ โอ้โห แบบ Amazing มากๆเลย ต่างคนต่างมาพ้อหน้ากัน <laughs> ป้าปุ๋ยสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะทุกคนเด้
ยูทูบเบอร์มือหนึ่งมาถึงนี่แล้วนะคะรถตั้งชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
อ ชั่วโมงครึ่งเกือบ 2 ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งนะคะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะ พี่ดาก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยมาเจอกันก่อน ดูซิว่าวันนี้จะลุ้นไปไหมว่าพี่ป้าปุ๋ยได้ยังป้าปุ๋ยได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ดอกเบ้อเร่อเลยนะคะ แต่พี่ดายังไม่ได้เลยนะคะ
ทางเข้า
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันไปลุยกันเลยนะคะไปไงป้าปุ๋ยพูดหน่อยอุ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงมือนี่เป็นไดเป็นไดเฮ้าเข้าป่าเห็ดเด้มนี่
โอ้ย อัน โอ้ยตื่นเต้นครั้งแรกมาอยู่อังกฤษได้เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะจักสิได้หรือบ่ได้แต่ว่าน้องดาก็ได้หลายป้าปุ๋ยก็ห้องก็มา
ตื่นเต้นคือกัน <laughs> ได้ไปกินข้าวนำกันเฮากินข้าวปลาน้ำเด้อมื้อนี้ห่อข้าวปลามาน้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ
ป้าปุ๋ยได้3ดอกค่ะดอกนี้งามงาม
โอ้ยดอกง่ายๆนี่ดอกนี่นะคะโอ้ยกำลังดีเลยเนี่ยดอกเห็ดกำลังอ่อนด้วยเนาะโอ้ยมวนมวนดีใจหลายเห็ดบ่ได้บ่หยังขอให้เจอป้าปุ๋ยมื้อนี้
งามงาม
มันดวงดีเด้เนาะฮะ
ยิงนุชว่ามีเซอร์ไพรส์เจ้าว่าซั่นเซอร์ไพรส์หยังซั่นดอกเซอร์ไพรส์อีหยังอันยูทูบเบอร์อยากเจอเจ้าว่าซั่นว่าแม่นไผเนาะยูทูบเบอร์บัดนี้ซั่นดอก
เออ เย้ย <laughs> บอกว่า ไอ้นั่นบอกว่าพี่ดาเดี๋ยวจะมีคนมาหานะใครวะบอกเงี้ยเออเพราะนี่คือเซอร์ไพรส์จริงๆเลยนะคะเซอร์ไพรส์จริงๆเลยนะ
ดีใจเจอกันแต่อยู่ในคลิป
ดีใจมากๆเลยนะใช่ค่ะโอ้มาเจอตัวจริงเนาะป้าปุ๋ยเนาะเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปเก็บเห็ดด้วยกันเนาะ
สวย สวยสวยสวยอยู่ในคลิปตัวจริงก็แฮ่งสวยเด้อค่ะเด้อ
อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยเก็บเห็ดด้วยกันดูซิว่าเราจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะโอ้ยเครื่องบิน
จ้า
บินลบ ปาดไปใส่กลับเมืองไทยกันวะเครื่องบินนี่ไหม นี่นะคะ นี่ทีมงานพี่ดานะคะ คุณ ทีมงานพี่ดาคุณนายเจี๊ยบเหมือนเดิมน้องแทนเหมือนเดิม <laughs> เอาป้ากันพี่น้องเอ้ย พี่ดาปวดเอวแล้วนะคะ ได้พ่อได้แกงเยอะได้พ่อได้แกงเยอะพี่น้อง อันน่ะเมืองหาเห็ดแต่ว่าตาไล่ ปวดเอวพร้อม หน้ามืดแล้วเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวเพราะวันนี้ อันห่อเขาไม่กินน้ำ กินข้าวป่านะคะ วันนี้มีต้มไข่ มีผัดหมี่น้องแทนทำผัดหมี่มา ไข่เจียว ข้าวเหนียว น้ำพริกปลาร้าโอ้โห ผัดเผ็ดสตอคุณนายเจี๊ยบเอามา เมืองละมีแต่ของแซ่บๆเพราะว่าหิวเขาด้วยพี่น้องเขานี่ ย่างแล้ว เห็ดมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเห็ดมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่อังกฤษมันเหมือนมันยังแห้งอยู่ไหม มันโบชุ่มชื่นไหม ย่างไปน้ำหาไปน้ำได้นี่ นี่ทางออกเฮา นะคะ ได้นิดหน่อยได้พอแกงนะคะ ได้พอแกง ได้พอแกงก็ยังดีได้มา เดินชมบรรยากาศในป่านะคะเพื่อน โอ้มวนทั้งมวนทั้งเมื่อย ทั้งปวดเอว ทั้งหิวเข่าย่างออกจากป่าแล้วพี่น้องหมดสภาพ <laughs> หมดสภาพ ปวดเอว ปวดหัวเข่า ตาลาย นะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวป่ากันนะคะ โอ้ยหมดสภาพแล้วย่างขาลอยแล้วขาลอยแล้วนะคะ คุณนายเจี๊ยบขาลอยยังคุณนายเจี๊ยบ มีน้องแทนนะคะ ทีมพี่ดามีน้องแทน คุณนายเจี๊ยบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะโอ้โหโลกมันกลมพี่น้อง ไปเจอป้าปุ๋ยนะคะ โอ้โหป้าปุ๋ย UK นะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยแบบว่าแล่นใส่กันเลยป้าปุ๋ยว้ายมาเจอกันได้ยังไงวะสัน เจอได้ยูทูบเบอร์มือหนึ่งของ UK นะคะ เราต้องถ่ายรูป เราก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะคะ พี่น้อง โอ้ยเมื่อยเมื่อย ย่างขาลอยเหรอเนี่ย โอ้นู่นรถเราอยู่นู่น คุณนายเจี๊ยบกับน้องแทนก็ happy นะคะ เรา happy เราเข้าป่ามานะคะ มาสูดอากาศมาชมธรรมชาตินะคะ แต่ว่าปีนี้อย่างที่บอกนะคะ เห็ด ยังออกไม่เยอะเลย ฝนมันไม่ค่อยมีไงคะ ฝนมันไม่ค่อยมีเห็ดก็ไม่ค่อยออกกะพี่ดาได้พอได้ผัดนะคะ ได้พอแกงหม้อหนึ่งนะคะ ก็โอเคแล้ว ถือว่ามากินข้าวป่ามาเที่ยวในป่ากับเพื่อนนะคะ แล้วก็มาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าป่าอังกฤษนะ บ่เห็ดบ่ค่อยหลายคือยังป่าประเทศอื่น ป่าของสวีเดนนะคะ ป่าของคูวันนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเลย หรือว่า หาเห็ดแล้ว <laughs> ขาลอย <laughs> หิวเข่า <laughs> ปลาแดกปลาร้าโอ้มีหมดทุกอย่างนี่ปลาร้าบองแซ่บๆมาเลย แซ่บบ่ อันนี้ของน้องกุชชี่นะคะ ส่งมาให้อุ้ยเนาะ
อร่อยมากใครสนใจสั่งเลยน้อง เขาทำขายป่ะ เขาขายไหม
บัวซื้อมาให้เอง
สิ ทำขายได้เลยแซ่บหลาย
อร่อยมากๆเลยค่ะหน่อไม้ต้ม
ร้านใคร
ร้านไอ้นั่นไงก็กูซื้อมาแล้วก็ต้มเองไง
อ๋อนึกว่าร้านดาว สุ
ข้าวเหนียวกับติดมือแซ่บๆบรรยากาศ ปีหนึ่งนะเราทำอย่างนี้นะ
อากาศดีนะ
เพื่อนคะพี่ดาก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจบรรยากาศนะคะ กลางทุ่งป่าเลยนะคะ อันนี้คือฝีมือที่ได้วันนี้นะคะ ได้เยอะนะคะ ได้ประมาณ แกงหม้อหนึ่งนะคะ ก็ได้เยอะดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังอ่อนๆกำลังน่ากินนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปแกงหม้อหนึ่งแล้วก็ไปผัดอีกนิดนึงนะคะ ก็แค่นั้นก็พอแล้วค่ะสำหรับปีนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเก็บเห็ดกินข้าวป่ากันนะคะ คือเห็ดก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้บรรยากาศได้ชมธรรมชาติได้มากับเพื่อนนะคะ เหมือนกับได้มาพักผ่อนหย่อนใจในป่าด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวพี่ดาขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เอาไว้มีโอกาสเราดูซิว่าพี่ดาจะพาไปไหน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ ดูซิว่าพี่ดาจะพาไปเที่ยวไปตะลุยที่ไหนอีกนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ